สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับผมช่อง ส.ปิ่นแก้วอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มื้อนี้เฮาพบพ้อกันตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม 2565 ครับ พร้อมกับอากาศเย็นๆ หนาวๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มื้อนี้เฮาสิได้ไปสำรวจราคางัวคือนำกันคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง สิพาพี่พาน้อง พาพ่อแม่พี่น้องของเฮาไปสำรวจราคางัว ไปเบิ่งราคางัวนำกันเนาะครับเนาะ ช่วงอากาศหนาวๆ เย็นๆ ว่าราคาเพิ่นสิเป็นจั่งใดแน่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลยครับ ครับ ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยของเฮาก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันเช้าๆ ครับ อากาศเย็นๆ ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งมาสำรวจราคางัวนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยของเฮาก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้มีฮอดควายพุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับ บรรยากาศ เฮ็ดหยังน้อนี่ เป็นจั่งใดนี่
ครับ
คือบ่ได้เอาลง
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมา
ครับ
อ๋อ ตัวผู้เนาะ ควายเนาะ
ตัวผู้ครับ
อ๋อ สองตัวป่ะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ 25
25 ตัวละ
ตัวละ
ตัวละ 25 เนาะ
ต่อได้ ต่อได้
อ๋อ คู่นี้เปิดไว้ 50 เนาะ
ครับ
อ๋อ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นควายผู้ครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดเค้าอยู่ ทันได้เอาลงรถ อีกตัวหนึ่งครับ เป็นควายผู้ครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ที่ตัวละ 25 หรือว่า 50 ครับคู่นี้ นี่แหละครับ เป็นควายผู้ทั้งคู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณ 120 เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง 120 เนาะ เป็นควายผู้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นควายตู้ นี่ครับตัวหนึ่ง ควายผู้นะครับเนาะ สูงประมาณ 120 คือกันครับพ่อแม่พี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ย เปิดไว้ 50 เนาะ อ๋อ ลืม <laughs> ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อ
097 ครับ
097
083 ครับ
083
2702 ครับ
2702
ครับ
เอามาจากไหนครับเนี่ย
ไอ้จอมพระครับ
จอมพระ
ครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ควายผู้ครับ สักคู่หนึ่งเนาะ ก็สนจิตสนใจก็ตามเบอร์โทรนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนคือหุ่มเบิ่งแต่อยู่นี่แท้
ของถืก
ของถืก ใส่เสี่ยมาสองโคม หรือว่า โอ้
สามตัว
สามตัว โอ้ บ่แม่นแม่ลูกตินี่
แม่ลูกมัน
อ๋อ นี่แม่ลูก อ่ะ ตัวนั้นต่างหาก
แม่สาว
แม่สาว อันนี้เปิดไว้หลายปานใดแม่ลูก
ห้อง 43
43 ลูกตัวผู้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สีแดง สีแดง แข้งขาดี แม่เพิ่นกะตระกูลไทยเนาะ สูงประมาณ 125 ได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง แม่ผสมยัง
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า โอ้ ลูกหล่อดีเนาะ ลูกก็แข้งขาดีครับ ยกได้แยกได้เนาะ
แยกได้
ยกได้แยกได้ นั่น เห็นบ่
จะได้ 20,000 เนี่ย จักบาทบ่ให้
ถามปุ๊บเพิ่นก็แยกปั๊บเลยเนาะ <laughs> สู่ 45 เนาะ 45 บ่เสียมา โอ้ย 43 43 ต่อได้ ยกได้แยกได้
งัวไทยเนาะ
แม่นงัวไทย แต่ลูกมันออกหล่อดีเนาะ ไอ้แม่สาวอันนี้เสียมา แม่สาว 32 ต่อได้ นี่แหละครับ แม่สาวของเสี่ยมาครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณเกือบ 130 พุ้นล่ะครับ แข้งขาดีครับ ลำตัวยาว หนังหนา เครื่องอมชมพูครับ นี่แหละครับ เอาต่อเอาพี่น้อง ต่อเอาพี่ เพิ่นกำลังต่อรองกันแซวซะอยู่พี่น้องเอ้ย เอาฝากเบอร์โทรแหน่เสี่ยมา
080
080
730
730
5586
5586 นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ก็กริ๊งกลางหาเพิ่นได้ครับ
โอ้ ลุงเมื่อกี้เอามา
ท่านกำนัน ของเจ้าตินี่ ใส่ของเจ้า
ขายไปแล้ว
บ่แม่นบ่ บ่ ไป ทำไมไม่เอาลงตัวนั้น
มันขึ้นยากครับ
ขึ้นยาก อ๋อ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่ ฮะ เท่าไหร่นะ
26,000
26,000 สายขุนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไทยแลนด์ สูงประมาณ 125 ครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ที่ 26 ครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ สายขุน ไอ้ข้างบนเปิดไว้เท่าไหร่ 22 เป็นบราหมันครับพ่อแม่พี่น้อง สายขุนเด้อ เพิ่นว่ามันขึ้นยากเลยบ่ลุง อู้ หนังหนาดีครับ รอครับ เรารอข้างบนนะครับ สายขุนพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยงครับ อ่ะป๋าฝากเบอร์โทรให้เขาหน่อย
088
088
477
477
2428 ครับ
2428 อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะ เป็นไงป๋าแจน มักบ่
มักอยู่
มักอยู่ เพิ่นบ่เอาลงให้เบิ่งบ่
เอาลงให้เบิ่ง
<laughs> ยากกระโจมขึ้นเลยเนาะ <laughs> สู้บ่ไหว โอ้ งัวหล่อดีเนาะ
จักบาทตาว่าจักบาท
โอ้ ไอ้ตัวนี้ขายไปแล้วเนาะ
ใช่ ลุงขาย อันนี้ขาย
เอ้ย อันนี้ขายไปแล้ว เหลือตัวนู้น มาดูตัวนี้ หัวหลุนหัวโลนครับพ่อแม่พี่น้อง หัวหลุนหัวโลน หนังหนาๆ ครับ แยกลูกบ่นี่
แยกลูก
แยกลูกเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่นะนี่
อันนี้เปิดไว้ 41
เปิดไว้ 41 โล้นธรรมชาติวะนี่ฮะ
โล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติเนาะ สูงประมาณ 135 ได้นะครับ
40 เกือบ 40
ประมาณเนาะครับเนาะ
ประมาณ
เอาแข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้อง แข้งขาดี แยกลูกมาเนาะ อันนี้ผสมยังครับนี่
อันนี้ผสมได้เดือนกว่าแล้ว
ผสมได้เดือนกว่าแล้วเนาะ ผสมได้เดือนกว่า เพิ่นเปิดไว้ 41 ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หัวโล้น
โล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติ น่าเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ หัวหลุนหลุน หัวโล้นโล้น มากี่ตัวป๋าวันนี้
วันนี้มาสอง ขายหนึ่ง
มาสอง ขายได้หนึ่ง หมานแล้วตัวนี้
หมานแล้วตัวนี้
หมานตัวนี้
หมาน
โอ้ แข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลึงดีครับ น้ำไตดี ลึงดี โอ้ ลำตัวยาวครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงครับ สะกิดมาเลยครับ สนจิตสนใจ
มาเลย ออก
ฝากเลยป๋า เบอร์โทร
เบอร์โทรเด้อครับ โอ้ ไม่เคยได้จำเลยเบอร์โทรเจ้าของ
เบอร์โทรเจ้าของจำบ่ได้
บ่ได้ บ่เคย
ต้องเปิดสมุด
ต้องเปิดสมุด
เออ ครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ เอาว่ามา
083 ครับ
083
538
538
9208
9208
ครับ
พ่อหยังก่อครับ
พ่อตุ้ย
พ่อตุ้ยมาจากทางเมืองบุรีรัมย์เนาะ
เมืองบุรีรัมย์ครับ บ้านยาง
บ้านยางทางเมืองบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อตุ้ยครับ อยากได้ไปเลี้ยง อยู่คอกก็มีหลายบ่พ่อ
ในคอกก็มีอยู่ครับ
อ๋อ อยู่คอกก็มีหลายเนาะ
ตัวหนึ่ง แล้วก็มัน
โอ้ ครับ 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 นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าอยู่คอกเพิ่นก็มี อยากได้ไปเลี้ยงก็กิ่งกังหาเพิ่นได้ครับ
โทรหาเลย
โทรหาเลย โทรได้ทั้งวัน
หาได้ทั้งวัน ถ้าได้ยินเสียงแล้วรับหมด
บ่ว่าเบอร์ไผ
ว่าเบอร์ไผ
เออ โทรไปรับอย่างเดียว
รถก็ยังมีรถรับจ้างด้วยครับ
ครับผม ครับ ครับ
ไปต่างจังหวัดต่างอะไรก็ไปหมดเลย
ครับ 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 มันๆ พ่อ มันๆ
ครับผม
ครับผม ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ได้มาไหม
หนึ่งตัว
ฮะ
หนึ่งตัวน้อยๆ
ตัวน้อยไหน
หายาก หายากมากช่วงนี้
ไอ้เล่นะนะ
บอกไม่ใช่
มาแล้ว มาแล้ว อีกสองตัว
มัน
ไปดู ไปดู
ไหนตัวไหน อ๋อ ตัวนั้น มาดู มาดู มาดู
มาดูให้ลูก
อันนี้พ่อรูปหล่อ
ให้ลูกเขยพาดู
อะไรนี่ อะไร อะไร อีหยังฟาร์มนี่
โจโจ้ฟาร์ม
โจโจ้ฟาร์ม โอ้ย เพิ่น ของเจ้าเองบ่
อ๋อ ของบักโจ้
โอ้
เขาเอาเสือมาให้
โอ้ เสือมาให้ ไหนผู้ใหญ่ ไหนคนชัย ตัวไหน ตัวนี้ เปิดไว้เท่าไหร่นี่
25,000 บาทต่อรอง
25,000 บาทต่อรองได้ครับพ่อแม่พี่น้อง งัวสาว ผสมยังนี่
ยังครับ
อ๋อ ยัง พร้อมผสมเลยเนาะ งัวนี่
ครับ ประมาณ 16 เดือน
สูงประมาณ
ประมาณ 130 แน่ๆ นี่แหละ
130 บวกเนาะ
ครับผม
แข้งขาดีเลยล่ะ
พอเลี้ยงอยู่
พอเลี้ยงเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ราคาเป็นกันเองครับ ราคาย่อมเยา ราคาถูกๆ 20 เท่าไหร่ก็
25
25 เนาะ ราคาฮ้อง 25 ยังต่อรองได้อีกครับพ่อแม่พี่น้อง
ต่อได้ครับ ต่อได้
นี่แหละครับ
ต่อได้หลายอยู่
ต่อได้หลายเพิ่นว่า นี่แหละครับ น่าเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ เอาฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
0987986659 ครับผม
อีกเทื่อนึง
0987986659 ครับ
ครับ นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ งัวเลี้ยง ถืกใจกะกริ๊งกรางหาเพิ่นเลยครับ โทรกริ๊งเพิ่นรับเบิดมื้อเพิ่นว่า ว่าแต่เสียงโทรศัพท์ มันหมาน มันหมาน อันเล่น้อยนี่ของไผ ของเจ้าติ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป 21 ครับ
21
ครับ
เล่ เล่ เล่
สวนเข้าใหม่ตัวครับ
21 นั่นคือ 21
เออ 21 ครับ
21 เนาะ โอ้ โล้นธรรมชาติบ่
คนลาว
โล้นธรรมชาติติ
ครับ แม่น
โล้นธรรมชาติเนาะ เปิดไว้ 21 โอ้ แข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณเกือบ 120 ครับ
ใส่เมาให้มันคันเอาไป ใส่เมา
สนเข้าใหม่เนาะ เบิ่งเพิ่นยังไอ้เลียดังแวบแวบแวบอยู่
มันจะ
เดี๋ยวมันก็ชินเองเนาะ เออ แม่น
นี่แหละครับ น่าเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ ผู้ใดมักงัวน้อยไปเลี้ยง
น่ารักดี
สาวส่ำน้อยเพิ่นว่า บ่แม่นสาวส่ำใหญ่
เออ เหมือนกัน
โอ้ มาจากตัวเฒ่าแก่มื้อนี้
ได้มาตัวเดียวครับ
ได้มาตัวเดียวเลย
ครับผม ได้มาตัวเดียว นี่ก็สิเป็นงัวเพิ่นแล้วเนี่ย
โอ้ งามพอเลี้ยงอยู่เด้ล่ะเนาะ
ครับ
โอ้ เพิ่นสนเข้าใหม่มาเลียดังแลบๆ อยู่ เอา ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นแหน่
ฝากเบอร์โทรเพิ่น
065
065
720
720
4779
4779
ครับผม
สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงครับ กริ๊งกรางหาเพิ่นเลยครับ รับ 24 ชั่วโมงบ่ หรือ 22
ครับ ตลอดเลย
ตลอด <laughs> ตลอด 24 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับ นี่หัวหน้า
ได้ยังเจ๊ เจ้าได้ยัง ซื้องัวเลี้ยงบ่
โอ้ย
ซื้องัวเลี้ยงครับ
ซื้องัวเลี้ยง
จ้ะ
โอ้ย อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นติดตามตลอดเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง
เห็นเพิ่นอยู่นี่แหละ
ในเฟซครับ
ในเฟซ
เพิ่นว่าเพิ่นติดตาม ส.ปิ่นแก้วตลอด เพิ่นว่า รูดปื๊ดรูดปื๊ดพ้อยามใดก็เบิ่งยามนั้นเพิ่นว่า
เบิ่งสิแล้ว
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
งัวงามงัวใด
ครับ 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 มาแต่ไสเกาะ
คูเมือง
คูเมือง ตูมใหญ่ อ๋อ โอ้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้มาสวยพุ้น
มื้อนี้
บ่มีหลายนำล่ะมื้อนี้เนาะ
บ่ มื้อนี้หน้าฝนต้นหนาวเนาะ มันก็เลยเริ่มทยอยเข้ามาอยู่
จ้ะ
โอ้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ ครับผม
จ้ะ
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับผม
ควายคือกันเนาะ
แม่น
ทางมือมันบ่ได้มาก
เออ ครับ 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 ครับ
เบิ่งราคาดีๆ ต่อรองเพิ่นมา
ครับ ครับ มา บ่ได้มาสนามกะเบิ่งในยูทูบนี่แหละเนาะ
จ้า ดูอย่างนี้แหละทุกวัน รูดดู ไม่ว่าจะอันไหนดู
ครับ ครับ
เจอดู
ครับ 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 โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
จ้า
ครับ ครับ ช่าง เท่าไหร่นี่ ฮะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ 36 ท้องยัง ท้องยัง
ว่า 3 เดือนเนาะ
เขาว่า 3 เดือน
เออ เจ้าของ
อันเจ้าของเก่าเขาว่า เจ้าของใหม่ แยกลูกมา โอ้ นี่แหละครับ เพิ่นว่า 3 เดือนท้อง สูง โอ้ เกือบ 140 เด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่น 36,000 แม่กับลูก
แม่กับลูกนี่
มันบ่คุยอยู่ก่อน
ตัวช่างว่าไหนล่ะ ตัวเซียนว่าเนี่ย ฮะ
เบิ่งตา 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 เบิ่งตา
เป็นแม่แยกลูกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ แม่นั่นเท่าไหร่เกาะ อ๋อ แม่สาวเนาะ เออ สูงประมาณ 127 นะครับ แม่สาว เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะ มีเบอร์โทรบ่
093
093
547
547
0225
0225
ครับ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะ โทรหาเพิ่นเลยครับ เสี่ยช้างครับ เสี่ยช้าง อยู่ตำบลทุ่งวัง นี่แหละครับ ครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทอง ตำบลสนามชัย อำเภอสตึก นี่แหละครับ ราคางัวมื้อนี้ถืกอกถืกใจพ่อแม่พี่น้องแน่บ่เนาะครับมื้อนี้ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ผมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาอยู่ดีมีความสุข ความเจ็บได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะครับเนาะ เดินทางไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มื้อนี้ผม ส.ปิ่นแก้ว สวัสดีครับผม